แรกแจกกำไรด้วย
นี่นะคะ
โอ้โหหัวคิดใครไม่รู้
สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่นะคะ
อ่านะครับ
วันนี้เราก็ มี ป้ายสวยๆมานะคะ วันนี้ ป้ายเขาเขียนว่าเราอ่านได้ใช่ไหมอ่านนี้อ่านได้ครีมบำรุง
อ่านได้ครับ
ครีมบำรุงผิวหน้า TP Skin นะคะทุกคน
ในป้ายนี่อ่านได้หมด
เดี๋ยว อ่านได้หมด
ใช่หมดใช่ครับ
อ่านได้หมด คือว่าผ่านอย.หมดแล้ว เป็นการเช็ค
อ๋อ แต่ว่าอ่านอ่าน
ตรวจสอบเรียบร้อย
อ่านใจคนในป้ายไม่ได้นะลุง อ่านใจภาพ
มัน
แต่
คนในป้ายไม่ได้
เลขเดียวกับเลขที่บ้านเลยนะ
คือคือผู้หญิงอะเขาจะรู้ว่าครีมบำรุงหน้าคืออะไร
อ๋อ
เขาจะรู้คือจบไม่ต้องไปอธิบายอะไรเยอะครับนะครับผู้หญิงจะรู้กัน
อ๋อ ไม่ต้องอธิบายเยอะนะคะ
เจ็ดเก้าเป็นฮวงจุ้ยนะเนี่ยเจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกสิบหกเป็นเลขฮกลกซิ่ว
นี่ของจุ้ยก็มานะครับ
โอ้โหบังเอิญหมดเลยนะเนี่ย
ว่าใช่ใช่
มันเป็นจังหวะพอดีเลยนะ
ว่า ครับ
ใช่ครับ
เมื่อวานก็อะไรนะเราปัก
เจ็ดเก้าแล้วมันเลขที่บ้านพอดีด้วย
เราปักใช่อีก ได้เรียกที่บ้านด้วยแล้วก็เราเราเอาป้ายมาแขวนเมื่อวานก็วันที่เก้าเดือนเก้า
ครับ
อืมใช่
สิบเก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีแล้วสิบเก้านาทีดีไหม
จริง ๆ เลขเจ็ดมันเป็นเลขพญานาคนะเหมือนเลขเจ็ดแปดเก้าอ่ะเจ็ดแปดเก้าที่ในเบอร์โทรศัพท์อ่ะ
อ๋อ นี่ทุกคน
อีกหน่อยครับ
หน้าตาเราเพิ่งกลับมาจากไร่จากนาตอนที่เราถ่ายแบบนะคะทุกคน
ครับได้ครับ ได้ครับตามสบายครับ
นายถ่ายโดยพี่หนิง
ผมทักหน้าลุงตั้งแต่ก่อนจะรู้ว่าจะจะมีตัวนี้แล้วนะเนี่ยทักไว้
แบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะคะ พี่หนิงเป็นคนถ่าย นี่ค่ะทุกคน
ก็มาหน้าใสวะ
นี่ครับ
นี่ก็มาดูลุงกำลังกินมาม่าอยู่นะคะ
แสดงว่าใช้มาก่อน
แล้วเราลงกันทำไงอ่ะลงนี้เหรอ
ใช้ก่อน
อันนี้ลุงก็
อ๋อ
ไม่จับไว้จับไว้
กินมาม่าอยู่
อ๋อ
อยู่ในขั้นครับ
ข้างหลังป้านะคะแซ่บปะลุง
แล้วก็หมุนอีก
ครับผม
อืม
แซ่บมาสัน
แต่ร้อนนานจริงๆเนาะ
เอา
ฮะ
มันเกี่ยวกับไอ้นี่หรือเปล่า
ร้อนนานมาก
มันไม่ร้อนนาน
เกี่ยวเกี่ยวกับไอ้ที่ใส่เขานั่นมาไอ้ถุงน้ำ
นั่นแหละร้อนนานมากเลยดูเลยยังเดือดอยู่เลย
จนได้ออกกินอะไรมันห่อนแห้งหลายมันหนามันห่อน
นะครับมาดู
นี่นะ
ถึงหลาย
CEO ผมนะครับ
คืออันนี้ อันนี้คือไม่ต้องต้มน้ำนะไม่ลงมันคือถุงร้อนคืออะไร
ฮะ มันร้อนนานมากจนต้อง
ใช่ครับ
เปิดมาเปิดแฟลชใส่ตา
พอเราเปิดปุ๊บมันก็ร้อนเลย
แล้วเปิดแฟลชใส่ตาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เทน้ำใส่มันก็ร้อนแล้ว
เทน้ำใส่ก็ร้อนเลยอ๋อ
มาเปิดแฟลชใส่ตาเบิ่งดูพี่น้องเลย
ก็แพ็คมาไง
ไม่ทำอะไรเนี่ยมันเปิดแฟลช
อ๋อ
เอาแพ็คใส่ซองไว้
ใส่ตาเนี่ย
อุ้ยหน้าใสมากเลยพอเปิดแฟลช
เออคุณวันเขาดูอยู่เขาเห็นลุงกิน
นี่ครับมาดู
โอ้โห
เออพี่วันเนี่ยมันคือไม่ต้องใช้
CEO ผมครับ
นี่
น้ำร้อนอ่ะ
หาท่าใหม่ไม่ได้ไหมท่า
ใส่ซองให้มากันกันโดนน้ำไง
สวยๆไม่มีได้ไงเนี่ย
อ๋อ
ขอขอท่านี้เลย
CEO ผมกินมาม่านะครับ FC ทั้งหลายนะครับกินมาม่านะครับ
แกะปุ๊บเราน้ำใส่แล้วมันก็ร้อนเองเลยกาต้มน้ำร้อนเออว่ะ
แอปถือครีมครีมยังไม่มา
นวัตกรรมใหม่
อันนี้แอป แอปขอ
เห็นบอกว่า
คือมันต้องทำอะไรแตกต่างกับปกติเนาะ
ขอว่า
เห็นบอกว่าราคาเท่าไหร่นะ
ซื้อซอยไข่แน่
ครับ ขายปลีกหรืออะไรนะสาม
สามกล่อง
ไอ้นะ
ห้า
สามสามสิบห้าครับขายปีกสามห้านะครับ แต่ว่าถ้าถ้าสมัครเป็นเลทก็จะถูกลงครับ
สามห้า ขายปลีกกล่องละสามห้า
อืมก็ไม่แพงนะ
ไม่แพงครับ ถ้านวัตกรรมมัน
แล้วมันได้เยอะด้วยนะนะ
ถ้ามันอย่างเงี้ยมันถือว่าไม่แพงครับ
เราไปกินก็จานละสี่สิบห้าสิบเราไปกินเลย
ลุงบอกว่า ลุงว่าจะสั่งมาไว้เป็นลังๆเลยให้น้ำมนต์
อืม
ชอบแต่บอกเดี๋ยวพ่อไปแจกเพื่อนๆได้ไหม
แล้วมันมีหลายรส
น้ำมนต์ก็อะไรมาก็คิดถึงเพื่อนตลอด
เออผมนึกว่ามันต้องเอาน้ำร้อนใส่
โอ้โห
ป้ายแบบนี้
แล้วเปล่าใส่
ไม่กี่บาทครับพันสอง
น้ำนี่ไหนที่ใส่
ขนาดใหญ่เลย
อืมเทน้ำใส่ก็ร้อนเลย
อันนี้จะอันนี้จะพันสองมันมันมีไซส์แบบเจ็ดร้อยก็มีแต่ประมาณตรงครีมบำรุงผิวประมาณสูง
อืมอู้ขึ้นมาแล้วก็ เอาบะหมี่ใส่น้ำตรงนี้ใส่ถ้วยเนี้ยแล้วก็วางไว้ข้างบนแล้วก็ปิดฝา
แล้วก็จะแคบลงมาประมาณสักหกสิบ
มันละต้มแล้ว
อันนี้มันแปดสิบกับสองเมตรสองเมตรห้าสิบครับ
ในในไลน์ในไลน์หรือในเพจคะ
มันเลยใหญ่
อืมแอดมินก็กำลังทำงานอยู่
ต้องอลังการครับ
ถ้าให้พี่
ในเพจเนาะไม่ใช่ไลน์เนาะ
พี่
ดูลุงกินมาม่านะทุกคน
พี่นาทีทำเพิ่มได้ไหม
ก็คือเดี๋ยว
ได้ทำเพิ่มได้ครับ
เจ็ดร้อยให้เมย์ไปหนึ่ง
น้องเขาอะค่ะจะเข้า
เอาเล็กกว่านี้ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเมย์จะเอาไปไว้ในบ้าน
ได้ได้ได้ ได้ครับผม
อันนี้ก็ซีออีกคนหนึ่งนะครับ
เอาไว้ทำไมในบ้านเนี่ย
เมย์เป็นตัวแทนติดบริษัท
อ๋อ ก็เอาไว้ในบ้าน
เออ
ใช่ เวลาถ่ายมันต้องติด
อ๋อเหรอโอเคโอเค
พี่คิดเอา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 กี่ใบ
อันนี้เดี๋ยว
เออใช่ มันต้องมีใครเป็น
เอาไว้บนหลังคาหนึ่งใบ
เดี๋ยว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 มัน
ตัวแทน
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
อัน
บ้านอะ
กลับไปติดตรงนี้
นั้นมันกำลังหัวยุ่งหัวหยองอยู่
ร้อยกระปุกใช่ป่ะเป็นตัวแทนอะ
พี่อ้อม พี่อ้อมโทรมาหาน้าฝนบอกว่า
ได้ไหมเนี่ย
อ่า
เอาร้อยหนึ่ง
จะอะไรนะ ขอภาพขออะไรไปเพราะว่า F FC
ถูกต้องครับ
เขาก็ต้องการเป็นตัวแทนอะไรอย่างเงี้ย
คุณได้ไหมเนี่ยเป็นตัวแทนอะร้อยกระปุกใช่ไหม
แล้วก็เลยบอกแชร์ไปเลย
ร้อยปกเนี่ยเอาสามสิบคนนะครับ
แชร์รูปไปเลย
ร้อยปกแต่รอบแรกรอบแรกเนี่ยยังไม่
อ๋อได้อยู่คนเนาะ
ไอชิดหัวหยองแล้ว
ไม่เอาตัวแทน คือปีก่อนเพราะว่าระบบหลังบ้านมันยังไม่
แต่ชีแบบโอ้
ไอชิดก็ต้องปากแปรก็
ไม่ไม่โอเค
แล้วผมซื้อทีละสิบกระปุกอย่างนี้รวมให้ไหม
ต้องปักหมุดและหลายอย่าง ขายทุกอย่าง
ไม่ได้ต้องไปกด
ไม่เดี๋ยวของป้าก็จะมี
คือรอบแรก
ต้องรวมให้หมดต้องร้อยเลย
ผลิตภัณฑ์หลายอย่าง
ต้องร้อยเลย
ใช่
ทีละสิบไม่ได้
ไม่ได้ครับ
จะค่อยๆหลายอย่าง
รวมรวมให้
ก็มาขายต่อ
ไต่
ก็ได้
ค่อยๆไต่มา
เพราะว่าต้องขโมยตังค์เมียได้ทีละเจ็ดพันเก้าเจ็ดพันเก้า
รวมไปเรื่อยๆก็ได้
นี่ไง
กลัวลูก
เดี๋ยวมีโบนัสให้
มันนอนแล้ว มันมันรู้จักที่มันมันนอนหน้าบ้านนะเออหมารู้จักนิสัยเลย
เราไม่คือ ลุงคือเราเราจะเอาคนที่เปิดร้อยแค่สามสิบคน
มันแบบว่ารู้จักเหมือนกับว่าหน้าที่ของมันคือต้องดูหน้าบ้าน
ใช่ไหมครับมันจะกระ
มันมาแล้ว
ยอด
ปิดกระปอย
มันก็
สะสมไม่ไม่เอา
ไปเรื่อย ไม่เอาสะสม
แต่แต่นิกกี้จะมานี่
อันนี้อันเนี้ย
อันนี้เป็นโบนัสต่างหากไม่เกี่ยว
ไม่ได้
กว่าที่จะมาเป็น
ถ้าพูดถึงตัวแทนนะ
อ่าอันนั้นคือ
ไอไอที่สะสม
เข้าใจละ
อ่ะ
เนี่ยผมจะเป็นโบนัสพิเศษกับคนที่
ได้
ขายเก่งไง
เออโอเคงั้นโอเคครับ โอเค
ไม่ไม่เกี่ยวกับตัวแทนนะ
อ่าใช่ตัวแทน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวตัวแทนต้องร้อยเลย
อ่าอ่า
ครับ
งั้นงั้นงั้นเดี๋ยว
ใช่
จะได้รู้ว่าจะได้ไปขโมย
ผม
ตัว
ตังค์เมีย
ผมจะยังไม่เป็นตัวแทน
เจ็ดหมื่นห้าเจ็ดหมื่นเก้า
ไม่ตัว
ผมจะขายก่อน
ตัวแทนมี
ใช่ มันอยู่ที่ทุนแต่ละคนไง
ที่เราทำไว้
เฮ
เหมือน
เริ่มที่
เด
ผมให้ผมขายทีละสิบไง
เท่าไหร่
ผมผมจะไม่เป็น
เฮีย
เริ่มที่เท่าไหร่นะตัวแทน
ตัวแทนผมจะเป็น
ห้า
เฮเด
เซียนขาย
ปุก
ผมจะ
เฮเด
ห้ากระปุก
เอารางวัลก่อน
สิบกระปุก
อ่า
อ๋อ
ใช่นั่นแหละ
ได้รางวัลแล้วผมจะเป็น
ห้าสิบ
เนี่ยบอกได้
ตัวแทน
ร้อย
ยี่สิบ
ห้าสิบร้อย
เอออย่างนั้นผมยังไม่ซื้อหรอกสิบอะผมไปเก็บตังค์เมียขโมยตังค์เมียทีละเจ็ดพันเจ็ดพันเก้า
เอาพูดอย่างนี้เขาเขาจะวางตังค์ให้ให้ขโมยไหมเนี่ยเขาเขารู้หมดแล้ว
ผมรู้ที่ซ่อนมันซ่อนมันมัน
เหรอ วันนี้เขารู้หมดแล้วเฮ้ยไอ้ขโมยตังค์ซ่อนอย่างเดียวเลย
เอออย่างนั้นงั้นยังไม่เอาเดี๋ยว
ความลับแตกแล้ว
ฝากช่องให้นะ
เดี๋ยวรีบเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นตัวแทน
เขาบอกจะแล้วให้หนึ่งหมื่นครับ
ความลับแตกแล
มันต้องได้ผม
เหลืออีกหกร้อย
้วนะ
จะเอาป้าย
กูไปถึงแล้วไม่ถึงสักที
เรายังไม่ถึงอีกเหรอ
ยังเลย
โอ้ยแล้วซีโอทำอะไรอยู
ก็สองจ้า
่
ซีโอกินแต่มาม่าดู
ฮะ
โทรประตู
ดิ
ครบแปดนาที
เปิด
ยังยังยังไม่ถึงหมื่น
แล้วนะครับอ่าดูดู
ชวนออกไปเที่ยว
ยังเหลืออีกหกร้อย
เขารอพรุ่งนี้ไง
เหลืออีกหกร้อยเนี่ย
เขารอพรุ่งนี้เขารอพรุ่งนี้นะคะทุกคน
จะไปหัวหินเดี๋ยวจะเอาไอ้สิบกระปุกนี้ไปขายก่อน
นี่นะคะ ลุง
ผม
ขายไปหมดแล้ว
ก็
นึกว่าถึงไปแล้วเนี่ย
หกเหลือแค่สี่
กินมาม่าอยู่
ยังครับยัง
เดี๋ยวจะเอาเพิ่มติดไปเอาติดไปอีก
ในนี้มีร้านข้าวใช่ไหม
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดตัวแทนร้อย
ร้านป้าสอน
ร้านป้า
อ่ะร้อย
หรือ
ซอ
กระปุก
ไม่ถ้าถ้างั้นก็ไปแบบ
ร้อยกระปุกได้อันนี้ใช่ไหม ที่ไหนอะไปไหม
ร้านแม่ผู้ใหญ่อะไรเงี้ยส้มตำอะไรเงี้ย
ต้องไปเกลี่ยดี อันนั้นให้พี่ชิดที่เขียนพี่
ลุง
เฮ้ยเราถ่ายคู่รูปดีกว่าลุง
ชิดทำเมื่อวานผมจอดรถตรงนี้
ลุงเห็นรูปตัวเองไหม
ลุงจะไป
ถอยได้ป่ะไม่รู้นะ
เออลงไปกันอยู่ใช่ไหม
มันเห็นรูปตัวเองไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคนะครับนี่ก็
นะครับ วันนี้ก็เอาป้ายมาส่งนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องเฮียเดมินดาตา
FC ทั้งหลายนะครับก็พรุ่งนี้เปิดตัวแล้วนะครับ
และอีกช่องหนึงนะครับ
ครับช่องค่อยบอกเจ้าแล้วถ้าหาช่องไม่เจอก็พิมพ์ว่าค่อยบอกแล้วก็เว้นวรรคเจ้าแล้วแล้วก็เลื่อนลงมาครับ
ช่องค่อย
ค่อยบอกเจ้าแล้วเว้นวรรคด้วย
ใช่ครับ คือเจ้าอย่าดื้อจะไม่ฟังอะไรประมาณนี้คือครูบาอาจารย์คือเตือนเราเราว่าเราเป็นคนดื้อ
อ๋อ
เจ้าบอกตอนไหน
ผมก็ได้มาเช้าฝากช่องนี้ด้วย
ค่อยบอก
ค่อยจอบเบิ่งเจ้า พระอาจารย์คนตั้งให้มาเช้า
ฮะ ค่อยจอบบงเจ้า
แปลว่าอะไรยังไม่รู้เลย
หรือว่าเจ้าจะโดนจอบ
ค่อยจอบเบิ่งเจ้า จอบเบิ่งแปลว่าอะไรผมยังไม่รู้เลย อาจารย์เขาตั้งให้
นะครับก็วันนี้ก็
มาแล้ว
เขาบอกให้เกาะกระแส
อ๋อ
ขอยุติการถ่ายภาพไปเพียงเท่านี้นะครับ
ช่องค่อยบอกเจ้าแล้วจอบเบิ่งแปลว่า
อ๋อ
สวัสดีครับทุก
อะไรบ้าง
แอบมอง
ท่านนะครับ
แอบมอง
มาเด้อ
แล้วแปลว่าอะไร
มาแล้วเหรอ
โอเคนะฝากช่องนะครับ
อ่า ทิ้งลุงก่อนแป๊บ
ช่อง
จะไป
ช่องที่สองเวนินนาคานะครับ
ไหนไม่รู้ทุกคน ทิ้งลุงมานี่ก่อน ไปแล้วค่ะทุกคน
ฝากด้วยนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันนะคะทุกคน
จะเอารถ
มันไม่มา มันไม่มาแล้วเร็วๆเข้าเร็วๆเข้ามันมาแล้ว มันมาแล้ว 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 โอ้โหยมันมาแล้วเนี่ย ไม่ให้มันออกนะ โอ้โห หลังไปโดนอะไรให้หลังโดนอะไรมาเนี่ย หาโดนอะไรมา เกิดอะไรขึ้นที่บ้านพี่หนิง เฮ้ย นี่รถใครมาเนี่ย รถใครมา โอ้ยทะเบียนคุ้นๆ ฮะ ไปแล้วนะ
รถใครป้า
ไม่รู้เหมือนกันทะเบียนคุ้นๆมันได้ยินเสียงคุยกัน
เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าใครมาบุกบ้านดู
ฮะ ฮะใครมาบุกเนี่ย ใครมาบุกออฟฟิศ
อ้าวเจ้ารู้ได้ไง
ฮะ
เจ้ารู้ได้ไง
ดมกลิ่นมา
อ๋อดมกลิ่นมา
หู
อ่าที่แรกอะตกใจที่แรกอะตกใจเด้รถ
หูดังดี
YouTube มันขี่เร็วๆแสดงว่าเขาเลื่อยไปมุก
อ่ะอ๋อ
อ๋อ
แสดงว่าเขาไปมุก
สรุปคือไปมุกกันเหรอ
น้าแต่ น้าแต่ก็เลย
เอาหมดลุงพล
ที่บ้านจะจะไม่จะไม่มาเพราะกลัว YouTube มันหลายขวดไป
อืม
<laughs> มันหลายหด
เนี่ย
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
ไม่ใช่ตื่นเต้นมันมันจะเป็น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
คือน้าแต่ไปปูพื้นเมื่อวานนี้
โอ้เจ้าของบ้านเพิ่นก็สิตื่นเต้นตัวเก็บเงินบ่ทันเช้าอยู่
ไปปูพื้นเมื่อวานนี้แล้วทีนี้
เฮ้ยเก้าอี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
ทีแรกอ่ะ นี่นี่นี่
มาเมื่อวาน
มันจะเป็นมันจะเป็นมันจะเป็นพื้นแบบนั้นน่ะ
โอ้โห อืม
อ่า แต่ช่างบอกว่ายกขึ้นไปบนบนชั้นสอง
นั่นนาแต่ก็ซื้อ
หนัก
ซื้อนี่มามาปูอีกก็ได้เนี่ยอะไรนะ
ก็เนี่ยที่ที่เหตุผลที่มาดูเนี่ย ก็อยากมาดูว่า
ครับ
แผ่นแบบเนี้ยน่ะ
แปดมิล
ให้ช่างให้ช่างติดให้หรือว่าติดเอง
ติดเอง
คิดเอง
ติดเองได้
อ๋อ
เอ่อฝึกฝึกสิบนาที
เหรอ
อ๋อ
แล้วก็ทำอยู่สองชั่วโมง
มีการ
เออเออ
เมย์ก็ทำกันเองสองคน
ไม่เป็นไรนะแต่ก็ให้พี่เหน่งไปปูให้ก็ได้
โอ้ย
ก็
เพราะเขาฝึกแล้ว
เยี่ยม
แต่
เอาป้าลองนั่ง
แต่อันนี้
เออ
น้องเมย์ทำสิ
พี่เน่งถ่ายพี่เน่งถ่าย
สำหรับคลิปนี้ก็
มันมันมันหนาไหมมันหนาไหมตัวนี้มัน
ถ่ายแล้ว
สำหรับคลิป
หนาไหม
ไม่หนาครับประมาณ
นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน
สี่
เก้าอี้ตัวนี้มันมันสบาย
โอ้เก้าอี้นี่คนนั่งบ่อยนะนี่
เอาละป้า
ฮะ
พร้อมหรือยัง
มาทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยหลงกลแล้ววะเนี่ย
เฮ็ดอะไรก็หนูทดลองก่อนมาเลย
จับจับ
ว่า
ป้า
หลัง
แล้ว
ดันหน่อย
มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งเว้ย
วันนี้มาดู
ป้าดันหน่อย
ดันอะไรเรา
เอาเอาส้นเท้าดันตรงนี้
ดันตรงนี้
แล้วก็เราก็เอนหลังไปข้างหลัง
ด้านหลังข้างหลัง
ไม่ไม่เอาส้นเท้าไม่ปล่อยขึ้นมาก่อน
ฮะฮะ ไปเข้ามาก่อน
เอาส้นเท้าเนี่ย
ฮะ
เอาส้น
ดัน
ก็สวยดี
ดัน
ดันตรงนี้ ดันตรงนี้
ดันตรงนี้
สวยดีเพราะว่า
แล้วก็เอนหลังไป
เออ
เออ
เฮ้ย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 มันจะยืดได้แล้วเฮ้ย
เออ
เฮ้ย มันบ้านนี่ไปทำอะไรอะแต่ละอันนี่ซื้อมาดู
ผมลองแล้วเมื่อวาน
ซื้อมาทำคอนเทนต์ทั้งนั้น
ใจจะวาย
เห็นแล้วเมื่อวานนี้เห็นพี่กินั่งแล้วก็เห็นอาชิตนั่ง
อาชีพอย่างนี้
เอาเฮ้ยลุกขึ้นแล้วมันหดเหรอ
เอาเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย
ไม่ป้าต้องดัน
ฮะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ฮะจะไปถามราคาเขาไอ้พวกนี้เขาซื้อของมัน
อันนี้
อ๋อ
ไม่ใช่ธรรมดา
หกพัน
ขนาดมันลดราคานะ
มันมันเป็นไฟฟ้าหรือว่ามันเป็นเป็นแค่โยกได้
เป็นโยกได้ธรรมดาโยกได้ธรรมดา
อ๋อมันไม่ใช่ธรรมดา
อันอันนี้เป็นนวดระบบมือ
โอเค สบายสบายเฮ้ยนวดแค่นี้เหรอตั้ง
ส่วน
ไม่อันนี้หยอดแค่สองบาทพอ
เวลา ตั้งฮะตั้งเวลาน้อยไปหน่อยนะเนี่ย
อ่ะ
อ๋
คือวันนี้
อ
วันนี้ตั้งใจตั้งใจจะมาดู
แล้วก็เอาเอาอันนี้เอาเอาอันนี้ลง
ดู
เอาคลิปนี้หมดแล้ว
เออ
น้าแต่ชอบไอ้เนี่ย
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอ
ชอบดูอ่าบ้านทรงญี่ปุ่น
จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน
อืม
บ้านทรงญี่ปุ่นก็เลยเห็นของเมเด
อย่าลืม
ครับ
อ่า
นะคะ นี่น้าแตมา
มันตกแต่งเล็กๆอ่ะอยากจะทำอ่าเล็กๆน้อยๆอ่ะ
น้อยๆ อ่ะ อ่ะ
คือเราอยู่คนเดียวแล้วเราจะดูเออ
มาดูมาดูบ้าน
ทำ ทำไม่เอาใหญ่แต่เอาดูแบบใช้สอยได้
นึกว่าอ่อน อาขายเสื้อ
ได้สวยได้ใช่ไหม
จริง อ่าเพราะว่าส่วนมากเนี่ยคนเขาเรียกว่าอะไรอะคนเราจะชอบทำบ้านใหญ่แล้ว
ครับ
มีที่นอนเล็กๆแต่แต่ชอบทำบ้านเล็ก
ครับ
ๆ แต่ว่าเอามันใช้สอยได้
อืม.